ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันเสาร์ที่ 26 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง การตระหนักรู้ถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 13 พี่น้องคะ ประชาชนของพระเจ้าจำเป็นต้องได้รับการสอนและฝึกฝนในการเข้าใจถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู พระองค์เป็นองค์เจ้านายแห่งชีวิตของเรา นั่นหมายความว่า พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือคำพูดของคุณ ความคิดของคุณ การเลือกและการตัดสินใจของคุณ และทุกแง่มุมของการดำรงอยู่ของคุณ สิ่งที่งดงามที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ ความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์เหนือชีวิตของคุณ คือความรัก เราเป็นเป้าหมายของความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เรายอมจำนนต่อความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งความรักของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เรารักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 19 นั่นคือเหตุผลที่เรานมัสการพระองค์ในแบบที่เราทำ นั่นคือเหตุผลที่เราคุกเข่าต่อพระองค์เพื่อยกย่อง ไม่ใช่เพราะนิสัย แต่เป็นเพราะความเคารพ การยอมจำนนและการรับรู้ถึงความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ พี่น้องคะ ถ้าคุณพลาดที่จะรู้จักและเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า การคุกเข่าต่อพระองค์ก็จะกลายเป็นเพียงพิธีกรรม คุณคุกเข่าเพราะพระองค์เป็นองค์เจ้านายของคุณ และคุณก้มหัวเพื่อเคารพสิทธิอำนาจของพระองค์ คุณอาจพูดว่า ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของฉัน พระองค์ก็เป็นเพื่อนของฉันด้วย นั่นเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตาม คุณต้องยอมรับ เรียนรู้ และยอมจำนนต่อความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ และให้เกียรติพระองค์ตามนั้น เพื่อนแท้ของกษัตริย์จะให้เกียรติกษัตริย์ด้วยความเคารพสูงสุด ในฐานะเพื่อนของพระเยซู ความเคารพนับถือของคุณต่อพระองค์ควรเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นทำตาม คุณควรให้เกียรติพระองค์ให้มากกว่านั้น พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีพระสิริ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่ง ทรงปกครองสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงทราบว่า พระองค์เป็นผู้ใด พระองค์ทรงยิ่งใหญ่มาก แต่ทรงมีพระทัยเมตตาต่อเรา พี่น้องคะ พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระอาจารย์ยังล้างเท้าของพวกท่าน ท่านก็ควรจะล้างเท้าของกันและกันด้วย ยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 14 พระองค์ทรงสอนเราให้ถ่อมตนจากตัวอย่างแห่งความถ่อมตนของพระองค์เอง พระองค์ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งเพื่อยืนยันตัวตนของพระองค์ ความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์เป็นสิ่งที่ติดตัวมา จงถวายเกียรติพระองค์ด้วยชีวิตของคุณ จงถวายเกียรติพระองค์ด้วยการนมัสการและการกระทำของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้าที่รัก ข้าพระองค์ยอมรับความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เหนือชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เป็นองค์เจ้านายของข้าพระองค์ กษัตริย์ของข้าพระองค์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่ง พระองค์เท่านั้นที่เป็นพระเจ้า และทรงเป็นอมตะ สถิตอยู่ในแสงสว่างที่ไม่มีผู้ใดเข้าถึงได้ พระองค์เป็นผู้ปกครองสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพระองค์นมัสการและยกย่องพระองค์ ขอให้พระเกียรติพระสิริ และฤทธิ์อำนาจนิรันดร์เป็นของพระองค์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์